ไหน
เนี่ยมันอยู่ไหนแบงค์อยู่ไหน
ข้างหลัง
แบงค์อยู่ตรงมาข้างหน้าสุดนะครับ
ไหนวะ
ข้างหลังนี่
โอเค
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตาย
ตายตายผมจริงแล้ว
ยูฟัก
อ่าตรงต้นอะไรต้นหมอย
โอ้ยบุกบุกเข้าไปแหกกันที่จะได้เก็บของให้เพื่อน
พี่แทนพี่แทนพี่แทน
อะไร
ไอ้เหี้ยทำไมวันนี้มันยับจังวะ
พี่แทนซื้อเกิดป่ะ
ซื้อ
ซื้อซื้อเกิดตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ซื้อเกิดตรงปุ่ม
ไป
รีซีฟอะ
คุณตุ๋ยแล้วน่ะ
มูลมูลเราเอาไงดีมูล
โดนไปหลายหลายนัดเลยอะแต่แม่งไม่ตายว่ะ
แล้วพี่แทนเกิดยังพี่แทน
ตรงตรงต้นต้นไม้หน้าต้นหมอยอะที่เองยิงตายที่เอ็ม
นั่นแหละนั่นแหละข้างหน้าคุณนะครับ
กองผมมันจะมีเอ็ม
ตายแล้วหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งบวกมัน
สิบหก
มีเลงนะหลังต้นไม้ เอ วี ดี นะครับฟังนะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกตัวกระเด็บอยู่ตรงศพผมเลยศพไอ้ที่แก่เมื่อกี้ยศอาร์ฮิตแมนอีกตัวอยู่หลังต้นไม้เยอะละเยอะละวิ่งละเห็นยัง
แล้วแล้วแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้บอสบอสยิงพี่ทำไมวะ
อ่ะผมเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใครเกิดข้างบนกับ
พี่
ไอ้หนึ่งล่วงล่วงล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
พี่ถือไซก้าใช่ไหม
เดี๋ยวใช้ เอ วี ดี ให้ใช้ เอ วี ดี ให้ล้อมหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงใครผมยิงใคร
ยิงพี่อ่ะ
โอ้โหพี่ขอโทษ
พี่นะพี่ตาย
แล้วพี่มีเกิดป่ะครับ
แต่แต่เกิด
พี่มีเกิดป่ะครับ
มันอยู่ในป่าหมอยเหรอ
มาหน้าโรงพยาบาลเควิพี่เดี๋ยวพี่
ลองดูก่อนครับ
อ่าหน้าโรงพยาบาลครับ
เฮ้ยโดนยิงตายสัตว์
โดนยิงโดนยิง
ไม่ตาย
เกิดเกิดเยอะเกิดเยอะ
ว่าจะยิงให้จะออกไปรอให้
เยอะโอ้โหเยอะมากครับตรงตรงซ้ายเยอะมาก
จุดจะมีคนเรามีคน
กูตายแล้วกูตายแล้ว
ไอ้ไอ้เมื่อกี้ผมตายที่ใครเก็บไอเอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดผมไปอ่ะ
ใครจะเก็บเก็บไปเลยเดี๋ยวกูจะล่อมันมึงจะเอาลูกซองไปยิงหัวมัน
พี่เมื่อกี้ที่ผมขับผมยิงใครโอ้พี่ผมขอโทษนะ
ไอ เอส วี ดี ไอ เอส วี ดี สาหัสแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บนี่ใครใครอยู่ด้านหลังเก็บนี่ผมไปหน่อยเด้ผมจะบวกเองเนี่ย
ใครเอ็มหนึ่งศูนย์เจ็ดผมไป
ไอ้ที่นั่นได้มาซาด้าผมไปนะมาซาด้าก่อนเหล็กนะ
มาเอาเซิร์ฟฟาร์มพี่ผมเก็บมาให้พี่เซิร์ฟฟาร์มเนี่ยพี่
ที่ที่มี เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดมีอะไรนั่นนะ
ครับผมผมเก็บ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ได้กับแม็กแม็กกระเป๋า
ของผมของผม
ไม่มีของ
นะ
ที่มีกระเป๋ารัดแท็กนั่นนะ
อ่าครับผมใช่ใช่
ไม่มีเก็บ
ตาย
พี่บูมอยู่ไหนเนี่ย
เซิร์ฟฟาร์มพี่เดี๋ยวเซิร์ฟ
หน้าโรงพยาบาล
ก่อใครใครเนี่ยผมยืมได้ป่ะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ไอสัตว์มึงโดน
ใครเกิด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมมา
พี่แทน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวผมมา
ตายตรงเมืองแถวนั้นแหละมันมีของพี่แทนอยู่อะเก็บไปเลย
เคนเคนเคน
กระเป๋ามิลลี่
ครับผม
แถวหลังป่าพี่
ครับผมเซิร์ฟฟาร์ม
ตายโล่งๆเลย
ตรงไหนวะไอ้ห่า
มีแม็กอยู่ห้าแม็กอะ
ตรงไหนได้ชิบหาย
ที่เกิดหลังป่าที่เดินมาเรื่อยมาถางต้นไม้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้
เซิร์ฟฟาร์มเจวิวนะพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
หัวแล้วกูมีแต่ลูกซอง
ใครเกิดใครเกิดฝั่งเขาบนเมืองบนอ่ะเมืองสลิปไอ้ที่ยิงกันบ่อยๆอ่ะ
นี่ไงกำลังวิ่งลงไปเนี่ยเฮ้ยไอเอสตายหมดยังในหมอยอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ของได้ไม่หมดนะพี่
เราใครโดนยิงอ่ะ
ไม่เป็นไร
มีกล้องวัดระยะ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็แม็กอีกสามอัน
เฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิดมีคนเกิดด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าใครเกิดอ่ะ
ตกรัวแล้วก็อะไรวะเดี๋ยวก่อน
ตายหนึ่ง
เอาเท่าที่ได้ครับ
เข้ากลุ่มมามา
เดี๋ยวเฮ้ยขอปืนกลกระบอกหนึ่งแม็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วเดินมานี้เดินมานี้เดินมาตรงพี่นี่
ตรงจุดเกิดที่ตายหมดยังฮะ
จุดเกิดตายแล้วพี่ยิงไปแล้ว
เอส วี ดี อะนะ
ไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะพี่ยิงไปตัวหนึ่งที่เกิดเอวีดียังอยู่
ยังอยู่ ยังเล็งอยู่ยังเล็งอยู่
โอ้เมื่อกี้
เอวีดีแม่งยิงผมสามนัดกูจะตายแม่งปั๊มยาไม่ขึ้น
พี่โดนพี่โดนประมาณประมาณสามนัดที่ยังไอ้วีดีปืน
โดนโดนปืนกลจุดเกิดยิง
ตายไอ้เอวีดีแม่งโอ้โหหนึ่งศูนย์เจ็ดสองนัดไม่ตายเหี้ย
แบงค์แบงค์แบงค์
มันยิงแม่น
ไอ้ตู้มึงกูไอ้ตู้ที่มึงเหยียบอ่ะกูยืมไม่นี่มานะเว้ยเกาะ เอ็ม ที วี มานะตอนนี้
หมดแล้วนะ
กูให้แฟน
หนึ่งศูนย์เจ็ดผมหมดแล้วนะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นั่นน่ะต้นไม้ข้างหน้า
โดน
มีคนเกิดข้างหน้าครับพี่พี่
พีเอสพีเอสข้างหลังพีเอส
โอเคโอเคดูอยู่เห็นละ
เฮ้ยแม่งยิงดิยิงดิเอเคเนี่ยเอาวิ่งหนีไป
ไปยาว
เออ
เอาไอ้บอสเห็นเราบอส
มัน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 ตัวทองมันตัวทอง
เอาชื่อเอาชื่อเอาชื่อพี่เอสเลยนะ
ตายตาย
รอแล้ว
ยูตุยไมเฟน
แม่งเลยแม่งเกิด
ใน ทีเอสพี่นะรับพี่เขาเขียนหน่อย
ยิงผมสองนัด
ตายหนึ่ง
ต่อล่วงเลย
พี่
ยูเค my friend
ข้างหน้า
เคนพี่มา
ต้องบอกมันว่ายูยูยูตุยไมเฟน
เอฟวีดีอยู่ไหนเอฟวีดีอยู่ไหน
อ่ะอยู่ต้นไม้ข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้าโขดหินอ่ะมีอยู่
ใครมีสตาร์แน็กครับผมบ้างครับ
เฮ้ยพี่พี่คนที่วิ่งมาจะข้ามถนนอ่ะข้างหน้ามีคนหนึ่งนะหลังต้นไม้
ตรงไหนวะเดี๋ยวยิงแม่งเลยสัตว์
พี่อยู่ไหน
มันมันมองอยู่มันมองอยู่
มีคนเกิดอีกโอ้มันเกิดเยอะตอนนี้เนี่ยมันเกิดเยอะจังวะ
ข้ามอะไรนะมันอยู่ไหนอะ
บวกเลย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 
ต้นหมอยอ่ะ
โอ้เห็นก็บวกเลยดิ
อะไรพี่บูม
ดูแล้วแล้ว
เห็นก็บวกเลย
เคนเอาเลยเอาเลยเอาเลยมา
ใครมีสตาร์แน็กครับผมเหลือครับ
นี่พี่ใช่ปะ
อ่าใช่
อ๋อผมพาไปตัวหนึ่งนี่หว่าเชี่ยแม่งไม่ขึ้น
ใครเห็นก็บวกเลย
คุ้มกันให้ผมนะคุ้มกันได้นะ
ครับ
เนี่ยวิ่งตามหลังเอสมาแล้วโอ้ยเอสเจอเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเดี๋ยวกูชาร์จแม่งเลยสัตว์
เอาเร็วเลย
จะจัดให้
เยี่ย
อยู่หลังต้นไม้ต้นไม้นั่นน่ะเดี๋ยวกูบวกเดี๋ยวกูบวกตายตายหนึ่ง
ตายตายตาย
เยี่ยมครับเยี่ยม
ไอ้ใส่คนที่ยิงกูเลยนี่หว่า เย็ดคกขอยา
ของผมหายหมดเลย
ฮะ
แล้วนี่พี่ของกูก็หายไป
เจ็ดยิงยิงไอเอฟพีดีเหี้ยนั่นสองนัดไม่ตายอ่ะ
ใครวะเนี่ยตกใจ
ไอสัตว์กูได้
นะแป๊บนึงนะ
ครับครับ
ไม่มีใครบวกขึ้นมาผมเลยเหรอเนี่ย
ดูจุดเกิดได้ด้วยนะผม
ผมไปกับเอสเองครับ
นะ
จุดเกิดคือตรงไหนครับ
มึงเกิดเมื่อกี้เนี้ย
หลังป่า
ตายตายตาย
โอเคครับ
ผมจะเกิดแล้วผมจะเกิดแล้วดูได้ผมจะเกิด
มีคนเก็บของผมยังครับ
ผมถามไม่ได้
มิลิเทอรี่อะครับ
ผมถามหน่อยครับตรงที่ผมตายอ่ะเกาะเหล็กเกาะเหล็ก
เหี้ยมานอนแอบอยู่นี่ไอ้สัส ต้นเนี้ยนะ
พีเอส
ฮะ
หน้าจุดเกิดอ่ะ
ตรงที่ผมยิงไปเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมองไม่เห็น
เย้ย
ยิงใหม่ดิ อ๋อเห็นละ
ตรงนั้นคนหนึ่ง
ต้นหมอยมีคนปะเนี่ย
บวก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 ต้นหน้าครับต้นหน้า
มีดูอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมีศพอยู่
เห็นละเห็นละ
ยิงกูเอายิงกูเอายิงกูเอา
เดี๋ยวพี่บวกพี่บวกวิ่งไปบวกละ
You kill my friend
ไอ้เหี้ยศพเหรอวะ
กูเกิลให้ครับกูเกิล
ศพศพไอ้นั่นศพไอ้นั่นศพมีมีของตกอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โหเข้าหัวนัด
แล้วข้างหน้ามีคนปะ
มีมีมีผมยิงอยู่
มือ
แม่งเข้าหัวเลยนัดเดียวอ่ะโอ้โหเลือดเหลือครึ่งตัว
ตาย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 
เรียนมันมีสองคน
มีคนนึงมีคนนึงมีคนข้างหน้าครับหินตรงหินตรงหิน
เก็บของนี่ก่อน
พี่บวกแล้วพี่บวกแล้ว
ก่อนเหล็กผมไปวะ
กระสุนผมหมดแล้ววะ
เอ้ยไม่เป็นไรบูมช่างมันตอนนี้คนมันเยอะมันนัว
ผมบวกแล้วผม
ใครทำ
ตายตายตายเฮ้ยโดนยิงหลังอ่ะใครยิงหลังผมอ่ะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ทนายทนาย
ผมขอโทษกับใครอ่ะ
ไอ้เก็บของตรงเนี้ย
เฮ้เฮ้ยูเดส
ไอ้
คุณมีซื้อเกิดป่ะครับ
มีมีมี
เออซื้อมาเดี๋ยวผมเก็บของให้
เฮ้ยมีคนยิงกูเหี้ยจะตาย
สไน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 
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยคนเข้าแคน โอ้ตกใจ
มันนี่มันมัน วุ่นวายจังวะ
มาสองมาสองมา
ไปเดิน
เฮ้ยใครยิงกูวะมีคนยิงว่ะ
อะไรอยู่อะไรอยู่ ผมผมเดินผมเดินไล่ไล่
โอ้ย ล่วงแล้ว ล่วง
มาลงมาหลังต้นไม้สามต้นเลย
ได้เลยจัดให้
หลังสองแล้ว
ตรงไหนวะ
ไม่เห็นเลยว่ะ
อยู่หลังมาร์เก็ตแล้วพี่แทน ใครใส่เสื้อแดงอยู่ตรงนี้เราวางนะ
ผมผมผมบนเครดิตบนบนลงมาบนลงมาขึ้นมาแล้ว
หลังก่อนหลังก่อน หลัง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 แทนชาร์จมันชาร์จมัน
บานไปอยู่ในออฟฟิศอะตกประตูเลยอะโล่งๆเลยอะถ้าผมเข้ามีโดนยิงอะ
ก็ไม่
น่าจะโดนโดนเห็นมันละเห็นมันละแป๊บนึงไอสัตว์นี่โดนหัว
เอาซันคืนได้ยัง
ไม่ได้พี่มันเก็บไปแล้ว
ตายตาย ตายหนึ่ง
ซุปเปอร์สองตัวนะ
แต่ไม่รู้อีกทางอยู่ไหนนะ
แต่หลังโรงพยาบาลไม่แน่ใจ
เออใครอยู่หลัง market ใหญ่วะ
กูมาแล้ว
ตามโทษทีปืนที่เอาเก็บไม่ได้
เจอมาแล้วเจอมาแล้ว
ใครอยู่หลัง market ใหญ่อะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 